เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันอะไรกัน เฮ้ยแล้วปลาเชี่ยอะไรตัวเบลเลอร์มันอยู่ตรงนี้ของใครวะ โอ้โห ใครทำแบบนี้ครับเนี่ย ปลาเหินเบานะดูทรงแล้ว ปลาบูเวลตัวนี้น่าจะเหินเบานะครับ นี่เหินมาตรงนี้เลย ก็เลยขึ้นมาข้างบนนะครับ นี่เป็นไงพลิกรถไม่เป็นดิเราอะ shift E ไม่ได้เหรอ นี่เลยทุกคน นี่นะครับก็จะเป็นการขี่หลังปลานะครับ ปลาตัวนี้ใจดีไว้ให้เล่นด้วย เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เซิร์ฟ VENNIS CITY มีการอัปเดตใหม่นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเมืองนี้กัน แต่ว่าเราจะมาเสนอโปรโมชั่นใหม่ก่อนครับสำหรับใครที่เข้ามาใน VENNIS CITY นะครับผมสำหรับแก๊งนะครับผมถ้าเกิดมา สิบ คนขึ้นไปนะครับจะได้รับของ support ดังนี้เลยนะครับผมก็จะมีในส่วนของบ้านหนึ่งหลังนะครับแล้วก็กุญแจบ้านให้ไป สิบ ดอกเลยนะครับผมแล้วก็จะมีกุญแจตู้ สี่ ดอกนะครับรถฟาร์ม สี่ร้อย กิโล หนึ่งคันนะครับแหวนแก๊ง ห้า วง บัตรทำงานดำ ห้า ใบรถ Thrax นะครับรถแบบโอ้โหแรงๆเลยอ่ะหนึ่งคันนะครับผมแล้วก็จะมีอาวุธให้ สอง ชิ้นนะครับผมสำหรับใครที่มาเป็นแก๊งในเซิร์ฟเวนิสนะครับแล้วสำหรับประชาชนนะครับถ้าเกิดสมัครใหม่นะครับเข้ามา VENNIS CITY ใหม่ๆเลยเนี่ยจะได้กาชารถ donate นะครับหกสิบห้า ลูกนะครับผมโอ้โห รับโคตรเยอะก็จะมีในส่วนของกาชา Evo นะครับสามสิบ ลูกนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ ไอ ดี นะครับยี่สิบห้า ลูก แล้วก็มีรถ Deluxe นะครับอีก สิบ ลูกนะครับผมก็รวมกันไป หกสิบห้า ลูกนะครับแจกกันไปแบบแน่นๆเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยสำหรับโปรโมชั่นใหม่นะใครที่เข้ามาใน VENNIS CITY นะครับผมสามารถเข้ามาได้เลยได้ของแจกตามนี้เลยครับเอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel อี จี เอส เอ็กซ์ วัน ครับวันนี้ VENNIS CITY นะครับผมกลับมาแล้ววันนี้เนี่ยนะครับแอดจะมาทำการอัปเดตเซิร์ฟ VENNIS CITY นะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปอัปเดตในส่วนของการทำงานขาว แล้วก็การทำงานดำนะครับหลายๆคนเนี่ยเห็นแอดโปรโมท VENNIS CITY มาเยอะแล้วทำระบบทั่วไปทำอะไรมาเยอะแล้วนะครับผมยังไม่เคยเห็นการฟาร์มจริงๆภายในเมืองนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันนะครับในส่วนของระบบงานฟาร์มใหม่นะครับที่ทาง VENNIS CITY เนี่ยมีการอัปเดตเข้ามาก็คืองานฟาร์ม auto นะครับแล้วก็ระบบการทำงานดำที่เราจะไปทำกันในวันนี้นะครับแล้วก็เตรียมรถมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนๆเนี่ยลองไปเล่นใน VENNIS CITY กันดูก่อนครับว่าจะเป็นยังไงบ้างไปรับชมกันเลยครับผม เอาละครับทุกคนซึ่งงานฟาร์มที่เราจะพาเพื่อนๆไปเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นงานเหมืองนะครับอ่าลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในเซิร์ฟเวนิสนะปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้พาเพื่อนๆเนี่ยมาฟาร์มงานเหมืองเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆมาฟาร์มด้วยนะครับเพราะว่าในเซิร์ฟเวนิสเนี่ยนะครับเห็นไหมครับมีการอัปเดตใหม่นะแล้วก็ในส่วนของการทำงานนะครับนี่ก็จะเป็นระบบแบบที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยนะครับการกด K เพื่อปรับโหมดในการทำงานนะครับนี่สามารถเปิดปิดได้ซึ่งแอดเนี่ยได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้เจาะลึกในคลิปนั้นนะครับผมซึ่งในงานเหมืองเนี่ยนะครับจะมีความสำคัญก็คือว่าแร่ชนิดนี้ครับแร่ที่ชื่อว่าแร่พาสเทลเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นแร่ที่เอาไว้สำหรับใช้ในการตกปลานะฮะเออเซิร์ฟนี้แปลกเหมือนกันนะปกติเนี่ยตกปลาก็จะใช้เบ็ดใช่ป่ะแต่ว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยจะตกปลาโดยการใช้แร่พาสเทลในการตกปลาครับผมก็ง่ายๆครับผมเพื่อนๆก็ไปซื้อบัตรทำงานมาให้เรียบร้อยนะครับบัตรทำงาน auto นะจากนั้นก็กด K นะครับแล้วก็เปิดโหมดอัตโนมัติได้เลยนะครับอ่าแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นว่า ระบบ auto mode นะครับอ่ามันก็จะไปหยิบโมเดลที่ใกล้ที่สุดอะไรประมาณนี้แหละอ่ามันก็จะเล็งไว้แล้วครับว่าจะเก็บงานไหนบ้างระบบการฟาร์มก็จะเป็นฟาร์มแบบ auto เลยครับนี่ก็จะได้แร่มาโคตรเยอะแร่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของระบบ auto mode นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นงานเหมืองนะครับทุกคนอ่าเมื่อทำงานเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของระบบการทำงานแบบ auto ในงานเหมืองนะครับผม โอ้โหเส้นทางแบบนี้นี่แม่งเป็นมลพิษต่อรถกูจริงๆเลยอุตส่าห์ไปจูนมานี่ฮะถ้าใครจะจูนรถนะครับแล้วจะมาทำงานไม้เนี่ยแล้วมาอยู่ตำแหน่งเดียวกับแอดพอดีเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนเส้นทางอื่นนะครับนี่ฮะกระแทกใหญ่เลยอืมเอาสิคันละเจ็ดแสนซื้อมานะครับโอเคตอนนี้เนี่ยก็ใกล้ถึงงานไม้แล้วนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ทางนายกเมืองเนี่ยอยากให้ปีเตอร์นะครับผมมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับโอ้ยตกใจโอ้โห โมเดลโผล่มาพอดีเอาเลยครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงในส่วนของงานตัดไม้ทำลายป่ากันแล้วนะครับนี่เลยก็เวลาเก็บเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าน่าจะได้ไม้มาเลยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้อง process นะครับผมแล้วก็โมเดลแต่ละงานเนี่ยก็จะมีในส่วนของไอ้แท่งๆนี่ด้วยฮะเขาเรียกหลอดอะไรไม่รู้เนี่ยเหมือนหลอดแก้วใหญ่ๆนะครับก็ข้างในเนี่ยก็จะมีโมเดลของงานแต่ละอย่างอยู่นะครับถ้าเป็นเหมืองเนี่ยมันก็จะเป็นผลึกคริสตัลอะไรใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นงานไม้เนี่ยก็มีไม้อยู่ข้างในนะครับรวมถึงงานอื่นๆด้วยนะครับนี่พ็อปเนี่ยก็จะเปลี่ยนใหม่นะเป็นพ็อปแบบสวยๆงามๆเลย เอาละครับทุกคนนี่ก็จะเป็นงานเก็บสตรอเบอรี่นะครับผมก็จะเป็นงานโอ้โหโมเดลโคตรสวยอ่ะแล้วปีเตอร์มึงไปเก็บตรงนู้นแต่มึงวิ่งผ่านมาไม่เห็นไงเนี่ยโอ้โหแล้วมาเก็บอะไรตรงนี้นะครับอยู่สกไกลนี่เลยนะครับก็จะเป็นโมเดลนะครับในส่วนของงานต่างๆที่ VENNIS CITY เนี่ยอัปเดตเข้ามานะครับผมโอ้ยโมเดลขยับได้ด้วยว่ะโคตรน่ารักอ่ะแล้วก็มีอะไรนกอะไรวะเนี่ยแดงๆ Angry Bird หรือเปล่าวะไม่ใช่แล้วโอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำงานในเซิร์ฟเวนิสนะฮะโอเคครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับแอดจะพาเพื่อนๆเนี่ยลองไปตกปลาดูนะครับนี่การตกปลาเนี่ยก็มีการอัปเดตเหมือนกันนะ เอาเลยครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงงานตกปลากันแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะไปตกปลากันนะจากนั้นเนี่ยนะครับก็กดเช่าเรือนะครับเอาเรือเล็กก็ได้ครับแล้วทำไมกูกลายเป็นคนนั่งเนี่ยกูต้องเป็นคนขับสิกูมาคนเดียวนี่เลยครับเราก็ทำการขับเรือนะครับผมไปที่จุดด้านนอกได้เลยนะครับโอเคไปขับเรือไปเลยนะครับผม นี่ถ้าเราขับไปตรงจุดที่มันมีรูปตะขอเนี่ยนะครับมันจะมีแบบว่าสัตว์ตัวใหญ่ๆอยู่ครับผมซึ่งจุดจุดนี้เนี่ยนะครับแล้วเรือคว่ำโอ้เรือคว่ำเอาละครับตอนนี้เนี่ยก็มาอยู่กลางทะเลแล้วนะครับผมจริงๆเนี่ยเราจะตกปลาเล็กก็ได้นะครับมีปลาโลมาตัวเล็กนะเราก็ทำการกดหนึ่งเลยครับมันจะใช้แร่พาสเทลในการตกปลานะครับแล้วก็เล่นมินิเกมนะครับมันจะมีมินิเกมโผล่มาให้กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับหรือไม่ก็อาจจะให้กดสามปุ่มรวดนะครับอันนี้เนี่ยเราก็ต้องดูปุ่มดีๆนะระบบสัมผัสเราเนี่ยจะต้องดีๆด้วยครับนี่ฮะเราก็ตกปลาเลยได้ปลาฉลามหัวค้อนนะครับเออ Q W F โอ้โห เอาแล้วมันจะ <laughs> ตกใต้ทะเลนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของการตกปลานะนี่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 ปลานี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอ้ยนี่ไงไอ้เจ้าปลาปลาโง่นี่มึงมานี่เลยมึงมานี่นะเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราอยากเล่นอะไรแผลงๆเนี่ยก็เอาเรือไปใกล้ๆเจ้าปลาตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการกดลงจากเรือแล้วก็ไปที่หลังมาเลยครับผมแล้วมันจะมีปุ่มขึ้นมานะแต่ไม่รู้ตัวนี้ติดหรือเปล่านะโอ้ยตัวนี้ไม่รู้เกาะได้หรือเปล่า เคตัวนี้เนี่ยจะไปเล่นด้วยนะฮะเดี๋ยวไปหาตัวอื่นเฮ้ยเจออีกตัวนึงแล้วไอตัวนี้จะให้กูขี่หลังไหมดูดิตัวตัวนี้ให้ขี่หลังป่ะนี่ไงปึ๊บ กูอยู่ไหนเนี่ย อยู่ดิ <laughs> นี่เลยทุกคนนี่นะครับก็จะเป็นการขี่หลังปลานะครับเออปลาตัวนี้ใจดีไว้ให้เล่นด้วยนี่เลยครับก็ปีเตอร์จะขี่หลังประมาณนี้นะครับผมแล้วเวลาจะออกเนี่ยนะครับก็ทำการกด G นะครับนี่ก็จะลงจากหลังปลานะครับหรือเราเนี่ยจะวิ่งบนหลังปลาก็ได้ที่โคตรล้ำอ่ะแต่เราอย่าไปไกลเกินนะครับถ้าเกิดไกลจากตำแหน่งเรือเนี่ยเรือจะหายนะครับแล้วเราก็ต้องว่ายน้ำขึ้นบกนะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปสู่ความระทึกแล้วครับผมเพราะว่างานต่อไปที่เราจะทำเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของการทำงานดำอ่าเราจะทำการจกปูนให้หลายๆคนได้ดูนะว่าการจกปูนในเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นยังไงซึ่งแอดเนี่ยมีเทคนิคพิเศษจะแนะนำเพื่อนๆด้วยกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเทคนิคไอ้เหี้ยเนี่ยจะโดนด่าหรือเปล่าแต่เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอที่การทำงานดำเลยครับ let's go เอาละครับมาแล้วโอ้โหขึ้นตึกมาเลยครับนี่ตอนนี้เนี่ยจะมาโชว์การจกปูนนะครับผมเอ้กูก็บุญ gtav ไปดิครับนี่กูบุญมาจากชั้นสี่อ่ะกูบุญตั้งแต่ชั้นสามนะตอนนี้ชั้นสี่แล้วอ่าปีเตอร์ก็เลี้ยวไปครับนี่เลี้ยวแบบเนิบๆนิ่มๆครับการจกปูนในเซิร์ฟนี้เนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับผมมีบัตรทำงานดำนะครับผมซึ่งบัตรทำงานดำเนี่ยครับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาที่จุดจกปูนได้เลยครับอันนี้เนี่ยปีเตอร์ได้รับการศึกษามาแล้วนะว่าจุดไหนเราจะไปยังไงนะครับผมแต่ว่าจริงๆเนี่ยเรามี trick ที่ง่ายกว่านั้นครับนี่อันนี้ก็ยืนงงในดงตีนแป๊บหนึ่งนะครับว่าเอ้ยกูจะจกปูนยังไงดีนี่เลยครับก็ทำการลากบัตรนะครับเข้ามาแล้วก็ทำการกดตัว G แต่กดไม่ติดครับจะต้องกดตัว E แทนกูก็นั่งกดไปดิครับนี่เล่นมินิเกมไปครับผมมินิเกมเนี่ยจะลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับก็เล่นง่ายๆไม่ยากครับผมพอจกเท่านั้นแหละครับโอ้โหตอนนี้เนี่ยหัวใจแม่งเต้นเป็นจังหวะสามช่าเลยครับผมนี่ฮะก็ทำการจกกันไปครับผม ระหว่างจกเนี่ยก็ได้ยินเสียงหวอจากโปรเต็กตึงเอ้ยไม่ใช่ได้ยินเสียงหวอจากตำรวจนะครับนี่จะมาจับคุณ PETER SAWYER เข้าคุกนะฮะแต่เขาลืมไป PETER SAWYER เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะเว้ยดีครับผมแล้วก็ทำการขยำขยำถุงปูนไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็เปื้อนมือแล้วถ้าจุ่มน้ำเนี่ยกูก็แข็งเลยครับมือนะนี่แล้วก็จกกันไปครับผมจกจกจกไปครับตอนนี้เนี่ยโอ้ถ้าเล่นจริงๆเนี่ยคงจะเป็นบรรยากาศที่กดดันครับแต่ว่าปีเตอร์ไม่อยากให้ถึงบรรยากาศนั้นจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็วิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับสี่คูณร้อยไปที่รถ gtav ของเราครับผมแหมตอรอแม่งยังเวียนหัวกับการหมุนหมุนขึ้นขึ้นอยู่ครับปีเตอร์กูเหินไปแล้วครับผมนี่เลยพอเหินผิดตรงนี้ครับ เหินผิดจังหวะไปนิดนึงนี่ฮะชนกระถางต้นไม้ไปทีฮะใครปลูกสมุนไพรไว้ก็เรียบร้อยครับผมจากนั้นครับปีเตอร์ก็ขับด้วยความเร็วแสงนะครับหนีหายไปทันทีครับผมนี่ก็จะเป็นการจกปูนของปีเตอร์ไม่ต้องเหินไม่ต้องทำหาอะไรเลยครับผมเน่เน้นรถไว้ก่อนครับขับหมุนไปหมุนมาแซกไปซิกมานี่ก็รอดแล้วนะครับผมแหมจากนั้นก็เลี้ยวเข้าอุโมงค์แบบเนิบๆไปครับเรียบร้อยครับไม่ได้ยินเสียงหวอไอติมวอก็เรียบร้อยครับผมรอดนะฮะจากนั้นครับผมเราก็มาเล่นกันต่อนะครับนี่เลยโอ้โห ปีเตอร์มาอย่างไวครับตอนนี้เนี่ยเรามาจกใกล้ๆกันครับนี่หลังจากผ่านที่เกิดเหตุไปไม่กี่ชั่วโมงครับปีเตอร์ทำการโจรกรรมซ้ำซ้อนนะครับผมนี่เราก็จ่อกันอีกรอบนึงครับตอนนี้เนี่ยเราก็ไปที่ถุงปูนนะฮะจกกันไปครับนี่ขยงขยำกันไปเหมือนเดิมครับนี่ปีเตอร์ก็ใจหายเหมือนกันครับเฮ้ยตอรอมาแล้วเหรอวะอะไรประมาณนี้ครับนี่ฮะตอรอเนี่ยกำลังหมุนรถขึ้นครับแต่ปีเตอร์เสร็จก่อนก็ step เดิมครับสี่คูณร้อยเข้าไปที่ จี ที บี ครับแล้วก็สตาร์ทรถปุ๊บจากนั้นครับบิดครับผมบิดเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยพลาด ปุ๊บโอ้โห นี่ step งงไอสัตว์เขาเรียกว่าพลิกกลางเสาไฟฟ้ากู shift E กลางอากาศเป็นไงล่ะเออไม่ต้องลงจากรถด้วยจากนั้นครับก็ตาม step ครับผมเลี้ยวซิกไปแซกมาเหมือนเดิมครับจากนั้นครับผมพอเสียงหวอมันเริ่มไกลตอรอก็งงครับเฮ้ยไอ้เหี้ยใครแม่งจกวะไม่เห็นมีเลยนะครับอ่าตามกันไม่ทันนะครับผมปีเตอร์ก็บวกเสาไฟครับเพื่อชะลอเวลาเผื่อตำรวจจะตามมาแต่ก็ไม่มีตอรอครับสรุปก็คือปีเตอร์ได้ปูนสองถุงครับผมแล้วก็รอดเป็นที่เรียบร้อยครับนี่การจกปูนนะฮะทำยังไงรอดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมเอาไปลองกันได้นะฮะมาครับผมตอนนี้เนี่ยอยู่กันกับกิจกรรม bomber นะฮะหรือว่ากิจกรรมระเบิดนั่นเองครับอ่าตอนนี้เนี่ยเราก็รอเวลานะครับเล่นไปเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยก็มี player นะครับผมอยู่หลายคนเหมือนกันครับในถ้ำแห่งนี้นะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยวิธีการเล่นง่ายๆนะครับผมก็คือว่าเขาจะสุ่มนะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นคนที่โดนระเบิดนี่เลยซึ่งมีคนโดนระเบิดแล้วครับหนึ่งคนซึ่งคนที่ถือระเบิดเนี่ยนะจะมีเวลาจำกัดนะเราเนี่ยจะต้องเอาระเบิดที่เราถืออยู่เนี่ยเอาไปแปะคนอื่นนะครับเพื่อไม่ให้มันระเบิดตัวเองนี่จากนั้นเนี่ยถ้าใครที่ดวงซวยนะครับโดนระเบิดไปแปะปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ต้องเอาไปแปะคนอื่นต่อครับถ้าเราแปะคนอื่นไม่ทันเนี่ยก็ระเบิดตัวเองตายห่าไปครับแบบนั้นนะนี่เลยซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับนี่ระเบิดตูมตามมาเลยทีเดียวซึ่งระหว่างนี้เนี่ยนะครับถ้าเราเดินไปชนใครก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถกด E เพื่อผลักเขาได้ครับเขาจะทำท่าล้มนะคือแบบเสียท่าให้เรานั่นเองเผลอไปกด E แบบผลักมึงอย่างนี้อ่าเขาก็จะล้มไปนะครับผมก็จะทำให้คนที่ถือระเบิดเนี่ยเอาไปแปะคนที่ล้มได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ก็จะเป็นกิจกรรมการเล่น bomber ภายในเซิร์ฟ VENNIS CITY นะครับผมนี่กูกดผลักไปคนหนึ่งกูกดผลักหลายคนแล้วแหละก็มีผู้โชคดีโชคร้ายรอดมั่งโดนมั่งครับเอ้ยไอ้เหี้ยนี่จะไล่กูอ่าแต่ step จุกหลบครับหลบบนก้อนหินใหญ่นะฮะโอ้ปีเตอร์ก็รอดหวุดหวิดเลยครับทุกคนเฮ้ยเหมือนมีคนผลักกูแต่กูผลักคืนนี่จริงๆแล้วเนี่ยจะมีสองสายนะครับใครที่เล่นตรงนี้ก็จะมีแบบสายที่ไล่แปะคนอื่นตามปกตินะครับกับสายแอบสายจุกไอ้เหี้ยแบบแอบในที่ลับตาไงไม่ให้เห็นอ่าซึ่งมันใช้ได้ผลจริงๆนะอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่คนชอบนะครับซึ่งปีเตอร์เนี่ยก็เป็นสายวิ่งพล่านอยู่แล้วครับผมอ่าไม่แน่หรอกครับแบบยืนยืนอยู่แม่งเอามาแปะหลังกูอย่างเงี้ยก็เรียบร้อยครับโดนระเบิดตูมตามกันไปนี่ฮะพอมีคนโดนปุ๊บเนี่ยคนอื่นก็จะวิ่งหนีกันสุดขอบเลยครับผมนี่จากนั้นปีเตอร์โดนพอโดนแล้วไงต่อจะวิ่งไล่ชาวบ้านครับผมโอ้เขาก็วิ่งหนีฮะแต่กูแปะได้ครับผมพอแปะเขาเสร็จเขาปุ๊บแปะโอ้โหเกือบครับผมนี่เลยฮะเหมือนเขาจะมาแปะคืนเหมือนเขาจะมาแปะคืนแล้วกูโดนกูกูล้มพอดีโอ้โหบอกได้เลยครับปีเตอร์ฌาปนกิจเรียบร้อยครับผมตายฮะหลังจากนั้นก็กลับเมืองตามปกติแล้วครับผม